โลโลโลโจโจสวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ ข่าวแชร์ยับแรปเปอร์ดัง สี่ร้อย ล้านวิวแรปเปอร์จากขอนแก่นนะฮะ ว่ามีการ จ้างงานแฟนคลับ มาเป็นแม่บ้าน แล้วก็ได้มีความสัมพันธ์ ลึกซึ้งกันจน เกิดการ แจ้งความกันนะครับ ตรงนี้เด็กสาววัย สิบแปด ปีได้เข้าแจ้งความที่สภ.เมืองขอนแก่นนะฮะให้ดำเนินคดีกับ คนที่อ้างว่าเป็นแฟนสาวของแรปเปอร์ดังนะฮะว่า มีการทำพฤติกรรมในเชิงคล้ายๆการจัดหานะฮะ เพื่อนำตัวหญิงสาวเนี่ย มาให้แรปเปอร์เนี่ย ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ตรงนี้ ยังอยู่ในกระบวนการของการแจ้งความนะฮะ ทีเนี้ยเรามาดู คำชี้แจงนะฮะ จาก Facebook ของ ลิลลี่นะครับ คุณลิลลี่เนี่ย เขาได้ชี้แจงว่า จากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นลี่ขอยืนยันว่าเรื่องราวที่อยู่ในข่าวไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดลี่ยืนยันว่า ไม่เคยมีเจตนาและพฤติกรรมที่จะหลอกลวงหรือหลอกล่อใครรวมทั้งข่าวลือต่างๆ เช่นการกักขังหน่วงเหนี่ยวทำร้ายร่างกายและการข่มขู่ ลี่ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเช่นกัน ก่อนหน้านี้ลี่หลีกเลี่ยงที่จะตอบคำถาม สาเหตุที่ลี่เลิกจ้างเนื่องจากลี่บังเอิญพบพฤติกรรมบางอย่างที่ลี่ยอมรับว่าลี่ไม่สบายใจ แต่ยิ่งไปกว่านั้นคือรู้สึกเป็นห่วงและรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่และอยากให้มีชีวิตต่อไปจึงตัดสินใจให้เดินทางกลับ ตรงนี้พูดถึง เด็กสาววัยสิบแปดนะครับ สาเหตุที่เลิกจ้าง แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาจะให้ข้อมูลในพื้นที่ส่วนตัวเท่านั้นก็คือพื้นที่นี้ฮะ แล้วก็มีการ ตัดพ้อว่าพี่ที่เคารพรักเนี่ยที่เคยร่วมงานกันมาเนี่ย มีส่วนในการ สร้างความเข้าใจผิด แล้วก็ทำให้เธอถูก สังคมประณามแบบนี้นะครับ เธอก็บอกว่าต่อไปจะสู้คดีนะฮะ แล้วก็จำเป็นต้องเดินดำเนินคดีกับคนที่หมิ่นประมาท เธอนะครับ ยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดนะฮะ ก็สำหรับลิลลี่หรือมดลี่เนี่ยเธอมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะในเว็บไซต์ฟุตบอล ชื่อดังนะฮะที่เธอเคยเป็น moderator อยู่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นหญิงสาวที่หน้าตาน่ารัก แล้วก็ มีอัธยาศัยที่ดีนะครับ แต่หลายคนในเว็บไซต์ฟุตบอลเนี่ยก็ถึงกับงงครับกับข่าวที่ออกมาว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้อง หรือแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์ที่ถูกระบุว่าเป็นแฟนของแรปเปอร์นะฮะหลายคนยังไม่ทราบเลยนะครับว่าเธอเคยคบหากับแรปเปอร์นะฮะ ซึ่งแชทที่ออกมาก็ทำให้ เกิดความไม่สบายใจแล้วก็ ความสงสัยในตัว มดลี่นะครับหรือน้องลิลลี่เนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม ภาพจำเก่าๆเกี่ยวกับหญิงสาวแสนสดใส นิสัยน่ารักทำไมแชทดังกล่าวเนี่ยมันถึงมีคำหลายๆคำที่แบบอ่านแล้วมันรู้สึก ไม่สบายใจแล้วก็ ส่อพฤติกรรมบางอย่าง ที่สังคม ตีความกันนะฮะแต่ส่วนตัวเธอเธอบอกแล้วนะครับเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้มีความสัมพันธ์ อะไรกับแรปเปอร์ไม่ได้เป็นแฟนอะพูดง่ายๆแล้วก็ มันน่าจะเป็นการ เข้าใจผิดแล้วก็ถูก กลั่นแกล้งนะฮะจากบุคคลบางกลุ่มนะฮะ สำหรับใครที่คิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้นะครับแล้วก็ มีความ เชื่อยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ